เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deathjester Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการผ่าน Troll King ชั้น สี่ กันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมในการลงดัน Troll King ชั้น สี่ นะครับ แล้วก็คะแนนผมเนี่ยน้อยกว่ามันนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยได้ตีก่อนเนาะ อันดับแรกตัวที่ผมจะฆ่านะครับ ก็คือตัวนักเวทก่อนนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ในการห้ามฮิวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการนวดไอตัวนักเวทไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะครับส่วนตัว Super Stealth Elf ของผมนะครับ ก็จะพยายาม last shot ให้ได้นะ เพราะว่าถ้ามัน last shot ได้เนี่ย มันก็จะได้ค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างเยอะนะครับ รู้สึกบวกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ทุกครั้งที่ Super Stealth Elf Charge นะครับ มันก็จะได้ buff จากเป็ดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้ตัวมันเนี่ยติด critical บ่อย แล้วก็รุนแรงอีกด้วยนะครับ และทุกครั้งที่มันฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะทำให้ใช้ skill โดยที่ไม่เสีย mana นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัว Super Stealth Elf นะครับ แล้วพอเลือดลดนะครับ ผมก็จะทำการฮิลไปเรื่อยๆนะครับ พยายามประคองเลือดไม่ให้ต่ำเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น status ของมอนนะครับ พลังโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย เลือด หกพัน ประมาณนี้ อันนี้เราก็ทำการยิงตัวนักเวทเป็นหลักนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะฮิลไม่ขึ้นนั่นเอง ถ้าใครที่ปล่อยบอทนะครับ แล้วพลังทีมยังไม่สูงมากเนี่ยก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับกับการบอท อันนี้พอผม last shot ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู status มันเห็นไหมครับ crit rate บวก สี่สิบ crit damage สี่สิบ พลังโจมตีเพิ่มอีก สามสิบ <laughs> ถือว่าแบบโหดจัดนะครับ แล้วก็ skill ที่มันใช้เนี่ยจะศูนย์ mana เห็นไหมครับ mana ไม่เสียเลยในการใช้นะครับ ถ้าเรา last shot ได้นะ โล่นี่ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้ใช้กับบอสเท่านั้นนะครับ เวลาบอสชาร์จแล้วเราไม่มีน็อกเนี่ย ผมถึงจะกดโล่นะครับ หรือว่าวินาทีที่สำคัญจริงๆเนี่ยผมค่อยใช้นะครับสำหรับโล่นะ เอาละครับ แล้วก็ถึงบอสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน skill บอสนะครับ ก็จะลดความอึดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยิงแรงอีกด้วยนะครับ แต่มันก็ใช้ mana เยอะเหมือนกัน เห็นไหม มีตัดกำลัง มีลบแม่นยำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเวลามันชาร์จเนี่ย มันจะยิงหมู่แรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมีตัวใบ้นะครับ ตอนมันชาร์จก็สามารถใบ้ได้นะครับ หรือว่าถ้าน็อกได้ก็น็อกนะครับ ผมก็จะทำการฆ่าลูกน้องมันก่อนนะครับ เพราะลูกน้องเนี่ยมันจะคอยใส่เอฟเฟกต์ตัดกำลังนะครับ แล้วก็ buff โจมตีให้บอสนั่นเอง เราก็จะเลือกฆ่าจากตัวที่ใส่เอฟเฟกต์ตัดกำลังก่อนนะครับ เพราะว่ามันลดเลือดค่อนข้างเยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยผมจะเก็บโล่ไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยกดโล่เอานะ อันนี้ก็จะทำการเอาไป last shot นะฮะ มันจะได้พลังโจมตีเยอะๆนะครับ แล้วก็ยิงอีกทีไม่เสีย mana โอ้ยิงทีเดียวเกือบตายละ โอเคก็ลด defense มันประมาณนี้นะครับ น่าจะอยู่ตัวละ โหตีแรงมาก แต่ผมไม่แน่ใจนะเวลามันชาร์จแล้วถ้าเป็ดใบอ่ะมันจะหายหรือเปล่านะแต่ที่ชัวร์ที่สุดนะครับน็อกไปเลยจบ นี่ก็ขอข้ามไปก่อนนะฮะ ไม่โล่ครับฝืนนี่ครับมันชาร์จแล้วแต่ตอนนี้ผมน็อกได้นะครับเอาน็อกดีกว่าชัวร์กว่า แล้วเราก็จะทำการลด defense มันไปเรื่อยๆนะครับ มีลด defense อะไรก็ใส่ไปครับจะได้ตีแรงๆตายไวๆนะครับ เดี๋ยวดู defense มันลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็หายไปประมาณสี่ร้อยนะครับเกือบครึ่งแล้ว ก็ประคองฮิวไว้ครับยังไม่ใช้โล่ครับ จะได้ใช้ไหมเนี่ยโล่ ชาร์จรอนะครับเพราะว่าตอนนี้ skill มันติด cooldown ทุกอันเลย ถ้าเป็นไปได้นะพยายามลด defense ให้ได้แล้วค่อยยิงนะคำนวณ mana อะไรดีๆนะครับแล้วก็จังหวะมันน็อกเนี่ยหรือว่าจังหวะมันชาร์จอย่างเงี้ยเราพยายามประคองเลี้ยงไอตัวโล่มันไว้นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบเอาชัวร์นะ ชาร์จอีกแล้วน่าจะน็อกได้อยู่ครับ เพราะไอ้ skill นี้ลดไปสองแล้วก็ให้ super shot ยิง ล้มอ่าประมาณนี้ ฮิวสบายแล้วครับ น่าจะผ่านน่าจะผ่านได้ไม่ยากแล้วนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลอง bot ดูว่าถ้า bot ให้มัน bot เล่นเองจะผ่านไหม อันนี้ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ เอาเราเก็บสามดาวให้ได้ก่อนดีกว่าครับตาแรก เธอนี้น่าจะจบแล้วนะครับอุ้ยเกือบตาย ฮิว จริงๆไม่ต้องฮิวก็ได้นะ <laughs> น่าจะตายแล้ว อืมเรียบร้อยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโทรคิงชั้นสุดท้ายนะครับ มันมีโอกาสได้หินส้มด้วยนะถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม